ครับสวัสดีครับ เช้าวันใหม่ นะครับ อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว นะครับหัวข้อข่าววันนี้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะบ้านศรีสะอาด หมู่10ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เป็นการ ลงคะแนนนะครับผมที่ สถานที่ก็วัดศรีสะอาดนะฮะตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับผมก็มีผู้ชิงตำแหน่งนะฮะผู้ใหญ่บ้านก็3ท่านด้วยกันนะครับผมรายละเอียด นะฮะก็เก็บตกเล็กๆน้อยๆนำมาฝาก พอสังเขปนะ ก่อนอื่นก็ สวัสดีชาวอำเภอบ้านผือ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงแล้วก็ทั่วประเทศนะครับผมที่ติดตาม ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว ติดตาม รายการถ่ายทอดสดได้ เพจ Facebook YouTube นะฮะ ข่าวบ้านผือทีวีนิวข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือ เฟซสวัสดิ์แล้วก็อีกหลายๆช่องทางนะครับที่ ทีมงาน ได้แชร์ไปนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งนะครับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ ถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ด้วยนะครับ บ้านผือทีวีนิวผ่าน YouTube ผ่านเพจ Facebook สถานีบ้านผือทีวีนิวเพจ นะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวแล้วก็ทีมงานเราด้วยนะครับ มีข่าวสารข้อมูลนะมีข่าวสารข้อมูลที่จะแจ้งให้ประกาศนะครับ ความทุกข์ร้อนความเดือดร้อนของชาวอำเภอบ้านผือ ได้เลยนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะ 0612301227 หรือว่าแอดนะแอดไลน์นะครับอันนี้คือ ID ไลน์ของ ข่าวท้องถิ่นนะครับผมทีมงานข่าวท้องถิ่นนะฮะบ้านผือทีวีนิวนะครับ 0612301227 นั่นเอง นะครับผม ก็ การร้องทุกข์ นะเกี่ยวกับชุมชนหรือว่าประกาศข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ชาวอำเภอบ้านผือ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับผมนะฮะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่นะฮะใจดีนะครับในอำเภอบ้านผือที่ให้การสนับสนุน นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณ นะร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะฮะตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยฝีมือปราณีตอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็น ยังจำหน่าย กรอบรูปทุกชนิด นะฮะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับติดตามเฟซวราพรพาเที่ยวได้ ครับผมติดตามเฟซวราพรพาเที่ยวได้นะครับ เพจวราพรห้องเสื้อนะครับขอฝากไปด้วย กับ ร้าน ตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรรับถ่ายเอกสาร นะสีขาวดำ ถ่ายรูปด่วน ส่งเมลส่งแฟกซ์ นะ รับทำนามบัตร รับถ่ายทำวิดีโอในและนอกสถานที่ราคาเป็นกันเอง ก็ วราพร YouTube นะฮะขอฝากไปด้วย ติดตามด้วยนะครับ วราพรพาเที่ยวนะเป็นกำลังใจให้เธอด้วย วราพรพาเที่ยวอยากจะไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์มาได้ ทีมงานเราไปได้เราก็จะลงพื้นที่เพื่อเก็บบรรยากาศภาพสวยๆนะมาฝากนะครับโปรดติดตามวราพรพาเที่ยว YouTube นะ แล้วก็ข่าว บ้านผือทีวีนิวใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ฝากไว้ด้วยนะหมู นะครับแหนมหมูสด นะสดสะอาดถูกหลักอนามัยนะแบรนด์สินค้าแม่ทำลูกขาย นะบริหารงานโดยคุณวิไลนันทภัยนั่นเองนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับผมก็นี่คือการให้การสนับสนุนนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ นะข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนั่นเอง นะครับก่อนจะมาถึง เรื่องการเลือกตั้งนะผู้ใหญ่นะครับผม ประจำปี 2564 นะครับที่บ้านศรีสะอาดหมู่ 10 ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีก็ มาเอ่ยถึงนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นะในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับผม เชิญชวนชาวตำบลบ้านผือไปเลือกตั้งนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือแล้วก็สมาชิกสภาเทศมนตรี เทศบาลนะฮะขอประทานอภัยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับเวลา 8.00 น.ถึง 17.00 น.ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมี อยู่ใน บัญชีรายชื่อนะครับผม ตรวจสอบได้นะครับช่วงนี้ ถ้าท่านไม่มีรายชื่อนะครับหรือว่าท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่มีรายชื่อนะก็ แจ้งไปทางคณะกรรมการหน่วยเลือกตั้งได้เลยนะครับที่จังหวัดอุดรธานีเข้าไปในเว็บไซต์นะฮะข้อมูลนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับผม เว็บไซต์ www.banphuetvnews.com นะครับเข้าไปหรือว่าจะ search ที่ Google ก็ได้นะครับผมนะฮะ คณะกรรมการหน่วยเลือกตั้งนะฮะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะอย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับใช้สิทธิ์ของท่านเต็มที่เลยนะครับผม นะ ครับก็ ขอเอ่ยเท้าความนิดนึงนะครับผมนะฮะ ทีมทั้ง4ทีมนะครับผมที่ เลือกตั้งนะครับ นายกเทศมนตรีนะครับผมแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับก็มีอยู่4ทีมนะฮะตอนนี้ก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับผมแต่ละทีมนะครับแต่นโยบายยังนะครับผมนโยบายยัง รอก่อนนะครับผมข้อมูลก็ยังไม่ได้นะครับนโยบายนะครับผมนะฮะถ้าก็ โปรดติดตามนะครับข่าวบ้าน ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับได้ ทุกๆวันนะครับ6 โมงเช้า นะครับ6 โมงเช้านะครับ ครับก็จะเอ่ยถึงทีมแรกก่อนนะครับ ทีมแรกนะครับผมที่ลงชิงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือนะฮะ ประจำปี 2564 นะครับผมนะฮะ ก็ทีมแรกนะครับกลุ่มบ้านผือพัฒนา นะฮะกลุ่มบ้านผือพัฒนา นำทีมโดยคุณไวยพจน์แสงสนอ เบอร์2เขต2นะครับเบอร์2แล้วก็ทีม ผู้บริหาร นะฮะ ก็ นำทีมโดยคุณสุทัศน์นะฮะพัฒนกจร ชุติประภาบัวลภา คุณวสันต์อิงประเสริฐ คุณจิตติรัตน์สิริ แล้วก็สมาชิก สภาเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับเบอร์7คุณพันนิกา บุญยลังหรือว่าน้อย นะเบอร์7เบอร์10วลารักษ์นะใจบุญหรือว่าลักนะเบอร์10นะเบอร์11ธัญวรรณ สุบินหรือว่าจุ๋มบาเบอร์ เบอร์12ร้อยตำรวจเอกบุญส่งแจ่มจำรัดหรือว่าผู้กองส่งนั่นเองนะครับเบอร์12นะครับผมนะฮะ เข้าคูหา กาเบอร์ที่คุณต้องการก็แล้วกันนะครับผมนะฮะอยู่ในใจของคุณนะฮะหรือว่าจะเลือกยกทีมก็ได้นะครับนะขอโอกาสเปลี่ยนเพื่อพัฒนา นะครับในกลุ่มบ้านผือพัฒนานะครับ ก็นำทีมโดยคุณไวยพจน์แสงสนอ นะฮะ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือเบอร์2นั่นเองนะครับนี่คร่าวๆนะครับผม นโยบายก็ เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมมารายงานนะครับนี่ก็คือทีม คร่าวๆนะครับของ กลุ่มบ้านผือพัฒนา นั่นเองครับ ครับก็ทีมที่สอง ทีม ที่สองก็ ทีมรักบ้านผือ นะรักบ้านผือ นำทีมโดยคุณประสานศรีลาวัลย์ นะเบอร์3นะ ก็ผู้นะเบอร์3นะครับผม โปร่งใส จริงใจรับใช้ คนบ้านผือ นะนำทีมโดยคุณประสานศรีลาวัลย์ นั่นเองนะครับเบอร์3นะครับผมแล้วก็พร้อม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับผมก็มีเบอร์13เบอร์14เบอร์15เบอร์16นะฮะ เบอร์18นั่นเองนะครับผม ก็เบอร์14ก็ คุณนายเข็มทองนะครับนายเข็มทองนะครับผมชื่อนายเข็มทองนะครับเบอร์14นะครับผม นะฮะ เบอร์15ก็ผู้ใหญ่เทพนั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับผม ทีมรักบ้านผือนะครับนำทีมโดยคุณประสานศรีลาวัลย์นะฮะ เบอร์3นั่นเองนะครับผม ครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมนะกลุ่มที่3นี่ก็กลุ่มพลังใหม่ นะ กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนนะฮะ ก็เบอร์4นะฮะนายบุญยสิทธิ์นะฮะสมบูรณ์นะครับผมสินสมบูรณ์อาภานั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็เบอร์4นะฮะแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับเขต2นะครับผมเบอร์19ก็นายสมพงษ์อุทาทองนะครับนายสมพงษ์อุทาทองเบอร์19นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็เบอร์20นะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะทีมที่สุดท้าย นะครับผม กลุ่ม กลุ่มรวมใจพัฒนานั่นเองนำทีมโดย นายคุณอำนวยอุดมเจริญไมตรีนะครับหรือติ๊กนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ สมาชิกสภา เทศบาลตำบลบ้านผือก็ มีเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจเอก สุนทรพรหมมานะครับเบอร์หนึ่งนะครับผม นะหรือว่าหมวดแอดนั่นเองนะครับเบอร์สองก็ คุณประจวบผลทิพย์ นะเบอร์สอง นะครับก็เบอร์สี่แล้วก็เบอร์ห้า เบอร์หกคุณขันทองนะครับคุณขันทองบุญศรีนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกนะ ทีม กลุ่มรวมใจพัฒนานั่นเองนะครับผมนะนี่ก็หมดนะครับข้อมูลแค่นี้นะครับผมนะฮะทั้ง4ทีมก็ยัง หาเสียงอยู่นะครับผมในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านผือนั่นเองนะครับนะฮะหาเสียง แต่ยังไงแล้วหาเสียงทั้ง4ทีมนี้นะครับก็มีนโยบายนะครับผม ก็ มีดีกรีนะครับ ทั้ง4ทีม ให้ชาวอำเภอบ้านผือตัดสินใจเอง นะว่าจะเลือกทีมไหนเลือกยกทีมหรือว่าเลือก สมาชิกเป็นส่วนบุคคลว่าชอบเบอร์นั้นเบอร์นี้นะครับกาได้ไม่มีใครบังคับนะครับผมแล้วก็นโยบายเราฟังนะครับว่าเป็นไปได้ไหมนโยบายที่เขาหาเสียงนะฮะ อันนี้ก็อยากจะฝากชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงอำเภอบ้านผือนะครับผมที่ จะมีการลงคะแนนเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ นะวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับผม นั่นเองนะฮะ ก็อยากจะให้ ในเทศบาลนะครับผม ที่ปกพร่องต่อหน้าที่หลายๆจุด นะฮะ อยากจะให้ นายกเทศมนตรีที่กำลังเลือกตั้งเนี่ยที่เข้ามา ได้รับตำแหน่งแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทำตามคำสัญญาที่ว่าไว้นะครับผม เป็นรูปธรรม นะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับผมนะฮะทั้ง4ทีมเลยนะครับผมที่ สัญญากับชาวตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือนะครับผม นะฮะที่หาเสียงอยู่ในตอนนี้นะถ้าได้เป็นแล้วก็ทำตามคำสัญญาก็แล้วกันนะครับนะฮะยังไงก็ขอฝากทั้ง4ทีมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมกลุ่ม บ้านผือพัฒนาแล้วก็ กลุ่ม รวมใจพัฒนานะครับกลุ่มบ้านผือพัฒนาเนี่ยก็นำทีมโดย นะครับคุณไวยพจน์แสงสนอเบอร์2นั่นเองนะครับแล้วก็กลุ่มรวมใจพัฒนาก็นำทีมโดยคุณอำนวย อุดมเจริญไมตรีนะครับ แล้วก็ กลุ่มพลังใหม่นะฮะ นำทีมโดยนายบุญยสิทธิ์นะฮะสินสมบูรณ์อาภา แล้วก็ ทีมรักบ้านผือนะครับ คุณประสานศรีลาวัน นะครับผม นะฮะ นี่ทั้ง4ทีมนี้นะครับก็หาเสียงอย่างเข้มข้นนะครับผมต่างก็ มี นะครับวิธีการแก้ไขให้บ้านผือเจริญรุ่งเรืองนะครับผมนะถ้าเข้ามาก็เน้นๆนะครับผมและเรื่อง เอาถนนนะถนนหนทางจุดบอดนะท่อน้ำนะครับฝนตกมาน้ำท่วมอะไรประมาณนี้นะครับผมถนนต้องสะอาดนะฮะแต่ทุกวันนี้เห็นแล้วนะครับผมถนนนี้ มา มีแต่ฝุ่นนะฮะ มีแต่ฝุ่นนะครับผมนะการกวาดถนนเราสังเกตนะครับสังเกตนี้ก็ ไม่ 100% นะครับผมเห็นชาวบ้านเขาบ่น นะฮะ มาบอกกล่าวแล้วก็ ระบบบอกว่าเอาฝากไว้กับ นายกเทศมนตรีสมัยนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับผมนะผลสะท้อนถึง ความลำบากนะฮะแล้วก็ในเขตเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากทั้ง4ทีมด้วยนะครับ ฝากทั้ง4ทีมด้วย นะครับผม ที่เลือกท่านมาแล้วก็พอได้เป็นเรียบร้อยแล้วตามสัญญาแล้วก็ชาวอำเภอบ้านผือที่ ไว้เนื้อเชื่อใจก็ทำตามสัญญาที่ หาเสียงไว้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับผมนะ ขอขอบคุณชาวอำเภอบ้านผือนะครับผมที่ติดตามนะครับผม นะที่ติดตามข่าวบ้านผือทีวีนิวนะฮะหรือว่าที่แชร์ไปตามเพจนะฮะเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจของบ้านผือ นะฮะที่นี่บ้านผือแล้วก็อำเภอบ้านผือนะฮะทุกเพจของบ้านผือนะครับแล้วก็ดงหวายด้วยหายศกแล้วก็ แชร์ไปที่ หน่วยกู้ภัยสว่างเมธาธรรมด้วยอำเภอบ้านผือแล้วก็ หน่วยกู้ภัยคำบงด้วยนะครับผมก็หลายๆจุดนะครับอำเภอเพนด้วย <laughs> นะฮะ เอาขอฝากไว้เลยทิ้งท้ายนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้เลือกตั้ง นะฮะ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับ มี3เบอร์นะครับนี่นะครับผมก็ทิ้งท้ายเลยก็แล้วกันนะครับนี่ นะรักใครชอบใครเชียร์ใครก็กาเบอร์นั้นนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมที่ชาวชุมชนวัดศรีสะอาดนะครับบ้านศรีสะอาดนี่ก็จะเลือก นะคนดีเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านนะครับหมู่10เบอร์1ไม่ว่าจะเป็นคุณ คันทีคุณไพวันคันทีนะครับเบอร์1นะครับผมนะ คงจะรู้จักกันดีนะครับคุณไพวันคันทีเบอร์1เบอร์2คุณสุริยันจิตมงคลเบอร์2นะครับจำไว้เบอร์2ถ้าจำไม่ได้ก็จดใส่ฝ่ามือไว้ <laughs> เบอร์3นายโยธินใจบุญนะครับ นาย โยธินใจบุญ เบอร์3นะทั้ง3คนนี้ก็เป็นลูกหลานของ ท่านนั่นแหละครับผมนะฮะเลือกใครมาเลือกใครมาเป็นก็ เป็นผลดีกับ ชุมชนนั่นแหละครับแต่ก็พิจารณาดูนะครับชอบใครรักใครก็กาเบอร์นั้นก็แล้วกันไม่มีใครบังคับนะครับผมวันนี้วันสุดท้ายนะครับวันเลือกตั้งนะครับไปเลือกตั้งที่วัดศรีสะอาดนะครับสถานที่เลือกตั้งนะครับผม8 โมงเช้านู่นนะถึงเย็นเลยนะครับ ใครมีเวลาก็ไปนะครับผมไปตรวจชื่อเรียบร้อยแล้วก็มีชื่อเรียบร้อยนะลำดับที่10 11นะครับผมไปลงพื้นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณ นะครับผม ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับใครได้เป็นก็โอเคยินดีด้วยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นคุณไพวันคันทีเบอร์1นะครับคุณสุริยันจิตมงคลเบอร์2นะคุณโยธินใจบุญเบอร์3นะครับผม3เบอร์นะครับตัดสินใจนะครับผมนะเลือกคนใดคนหนึ่งนะต้อง มารับ ใช้ชุมชน นะฮะบ้านศรีสะอาดหมู่10นะครับทั้ง3คนนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้โชคดีกันทั้ง3คนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ นโยบายที่ว่าไว้พอเข้ามาได้เป็นผู้ใหญ่นะครับผมต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับผมนะฮะมีอะไรก็ คุยกับ ชาว ชุมชน บ้านศรีสะอาดนะครับผมที่มาร้องทุกข์ได้ความเดือดร้อนท่านต้องให้ความร่วมมือนะครับก็เลือกท่านเข้ามาแล้วนะครับผม นะฮะใจต้องเป็นกลางนะครับผมนะฮะมีอะไร ประสานงานหรือว่าไงก็รวดเร็วทันใจฉับไวนะครับผมนะผู้ใหญ่บ้านยุค 2564 ต้องจริงใจจริงจังนะฮะ ครับหมดเวลาแล้วนะครับผมแล้วขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับ ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋ นะ แล้วก็ช่อง YouTube วราพรพาเที่ยว แล้วก็แหนมสดคุณวิสดสะอาดถูกหลักอนามัยนั่นเองนะครับ นะฮะได้หมดเวลาลง นะครับผมก็โปรดติดตาม ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวได้ใหม่ ใน วันต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านใน เขตอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทั่วประเทศแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงนะครับ อันนี้2 โมงเช้าเจอกันนะครับผมนะรายการเพลงสบายสไตล์ดีเจเจเอเรดิโอสถานีบ้านผือทีวีนิวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะฮะ ออกอากาศทุกๆวันนะครับช่วงเย็นก็ 18:00 น. ถึง 20 นาฬิกาถึง 20:00 น. นะครับผม สวัสดิ์เครือพิมาย ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ